อ่าสวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม ARK มือถือหรือ ARK Mobile กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวตอนนี้พี่ก็เลเวลแปดสิบหกแล้วเดี๋ยววันนี้พี่จะไปจับนี่เลยเจ้ายักษ์ใหญ่อีกหนึ่งตัวนะครับเจ้า Rex เนาะ อานของเขา ก็เรียนรู้ได้ที่เลเวลเจ็ดสิบสี่นะครับโอเคเดี๋ยวก็เรียนรู้เลย แล้วก็เดี๋ยวผลิตอานเขาที่โต๊ะ smithy เลยนะครับ อันนี้โอเคผลิตได้เลยของครบเนาะ ว่าแล้วก็ผลิตเลย โอเคใช้เวลาไม่นานนะ เรียบร้อยครับเอามาไว้กับตัว ของในการจับอย่างอื่นก็น่าจะ ครบแล้ว โอเค เอาเนื้อไปติดตัวสักหน่อยแล้วกัน โอเค ติดไปอีก อ่า ลูกดอกจะพอไหม ของอย่างอื่นก็ครบแล้วลูกดอก เอาลูกดอกไปเพิ่มอีกดีกว่าอีกสักห้าสิบอันเนาะ ไม่แน่ใจว่ามันจะสลบเร็วหรือเปล่า เอาลูกดอกยาสลบไป ใช้กับปืนไรเฟิลนะครับลูกดอกอันนี้ ไปเดี๋ยวเราก็ขี่ นกไปเลยเอานกตัวไหนไปดี อาเจนหรือว่าเจ้าดอนดี อาเจนดอนเอาดอนดีกว่านะครับเพราะว่าจะต้องบินหาเนาะ เพิ่มน้ำหนักไป โอเค เอาเจ้าดอนเนี่ยแหละ อาเจน อืมเอาดอนเนี่ยแหละนะครับไป ไปกันเลยโอเคเดี๋ยวอาจจะต้องตัดคลิปไปนะเพราะว่าอาจจะต้องใช้เวลาในการบินหาสักพักหนึ่งเลยเนาะ ของครบละไปต่อ โอเค เจ้าเล็ก อ่ะตอนนี้พี่ก็อยู่ที่แถบหิมะนะครับพี่เจอเจ้าเล็กอยู่ตัวหนึ่งเลเวลค่อนข้างจะสูงเดี๋ยวจอดอุ๊ย โอ้เกือบเกือบเกือบ อ่า เดี๋ยวหาที่จอดแล้วเดี๋ยวปูที่นอนก่อน มันกำลังง่วนกับตัวอื่นนะไม่เห็นเรานะครับ โอเค ง่วนไป ง่วนไป โอเคเดี๋ยวจอดตรงนี้แหละ ปูที่นอนเลย ค่อนข้างจะอันตรายนิดหน่อยแต่เดี๋ยวปูที่นอนเลยแล้วกัน มันกำลังง่วนกับตัวอื่นคิดว่ายังไม่เห็นเรานะเดี๋ยวเรารีบปูที่นอนแบบเร็วๆเลย อึ๊บ อึ๊บหลังคาหลังคาเร็วๆเร็วๆเร็วๆโอเคแล้วก็ปูที่นอน โอเคแล้วก็นอนเลย ฟึบโอ้โหตื่นมาหิวหิวน้ำและหิวอาหาร โอเคยังสว่างอยู่นะครับเดี๋ยวเราก็กินน้ำก่อนเลยกินอาหารโอเคพร้อม มันกำลังง่วนกับตัวอื่นอยู่แล้วก็ ยิงเลย ยิงไป โอเค มันกำลัง กัดเจ้าแองกิโลอยู่นะ แล้วก็ ยิงฟรีๆไป ยิงฟรีๆไป ยิงไป ยังโดนอยู่นะครับ เฮ้ย เหมือนมันเห็นเราแล้วป่ะ อุ้ย เห็นเราแล้ว อุ้ย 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 ดอน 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 ไป อุ้ย โดนกัดไปทีนึง อื้อหือ มันเห็นเราแล้วนะ มาตามมานี่ ตามมานี่ ตามมานี่ มา เจ้าเล็ก โอ้โห ยังตามเราติดๆเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปเจอตัวอะไร มานี่ มานี่ มาตรงๆเลย ยังมาอยู่ไหม อุ๊ย มันหายไปแล้ว หันไปสนใจตัวอื่นละ เราจอดให้มันเห็น เพื่อที่จะมามาแล้ว จะได้มาหาเราตัวเดียวเลย โอเค เดี๋ยวเราจอดตรงนี้แหละนะครับ ที่สูง ชัยภูมิดี เห็นเราไหม ไม่เห็นนะ เรายิงตรงนี้เลย ยังเห็นอยู่ ใส่ โดนอยู่นะครับ โดนอยู่ มา ใส่ โดน มันเหมือนกัดตัวอะไรอยู่นะ เราก็ยิงฟรีๆไปตรงนี้เลย ไม่โดนนะอันนี้ โดนไหม โดนอยู่ ดอกนี้โดน เห็นเราไหม อ่า มันเห็นเราแล้วนะครับ วิ่งมาหาเราแล้ว ยิงไป ขึ้นมาไม่ถึงแน่นอน เราก็ยิงไป โอเค ติดหน้าผาไป หน้าผาหิมะ ยิงฟรีๆไป จะหนีแล้วใช่ไหม ยิงไป โอเค มันติดก้อนหินก้อนนี้อยู่นะ ติดไป เยี่ยม อย่า หลุดจากก้อนหินนี้ไป เดี๋ยวขี้เกียจวิ่งไล่ ยิงฟรีๆ มันไปไหนไม่ได้ ยิงไป อีกกี่ดอก มันหนีแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้สลบเต็มที่แล้ว ยิงไป อ้าว เรียบร้อยนะครับ สลบแล้ว ดอน ไป ไปป้อนอาหารกัน เอ่อ จอดตรงนี้ อุ้ยไม่ได้ ติดน้ำ โอ้โห น้ำเนาะ โอเค เราจอดตรงนี้แหละ แล้วก็โดด แล้วก็ยัดอาหารเลย หวังว่าคงเข้าสูตร ไป ยัดนี่แหละ เข้าสูตรนะครับ เยี่ยม ดอนมีเนื้ออะไรสัก อ่ะ มีเนื้อน่องอยู่ โอเค ยัดก่อนเลย น่องก่อน โอเค กินไปแล้วนะ น่อง เรียบร้อย เหมือนเนื้อจะไม่พอหรือเปล่า เอาจากเจ้าดอนมาอีกดิ โอเค สำรองไว้เผื่อไม่พอไป กินไปเลยเจ้าทีเร็ก เอามาไว้กับตัวหน่อยเผื่อเราหิวเนาะเฮ้ยใกล้จะเป็นของเราแล้วนะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เรียบร้อยครับเป็นของเราแล้วฟื้นขึ้นมาโอ้โหสีสวยด้วย โอเค ใส่อานเลย พร้อม โอเคเดี๋ยวก็เอาเนื้อมาเก็บไว้กับตัวเราเนื้อสุกนะ ทีเล็กเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวพี่ค่อยกลับมาโอ้โหเลือดเราลดนะเพราะความเย็น โอเคทีเล็กรออยู่ตรงนี้แหละนะครับเดี๋ยวเรียกไปที่บ้านเนาะ โอเคเดี๋ยวขอขี่เจ้าดอนกลับบ้านเราก่อนดีกว่าตรงนี้พื้นที่หนาวเหน็บแล้วเลือดเราลดนะครับ โอเคออกจากพื้นที่เย็นๆก่อนละกันนะ เดี๋ยวอาจจะตัดคลิปไปนะ โอเคตอนนี้ก็ใกล้ถึงบ้านเราแล้ว เดี๋ยวเราก็หาที่ลงจอดเลยตรงนี้แหละ จอด โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็เรียกเจ้าทีเร็กตัวเมื่อกี้มาได้เลยตัวสุดท้ายโอเค request มา ฟับ เรียบร้อยที่เหลือก็รอทีเร็กแวบโผล่ออกมาที่บ้านเรานะครับแหม ไปจับถึงพื้นที่แดนหิมะกันเลยเนาะ ตัวเลเวลก็ค่อนข้างสูงนะครับ โอเคที่เหลือก็รอเจ้าทีเล็กทีเล็กนี่ก็ขาโหดเหมือนกันนะล่าเนื้อได้อย่างดีเลย โอเคในที่สุดก็จับเจ้าทีเล็กมาได้แล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดเขาโผล่มานะก็เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่นรอบๆบ้านสักหน่อยเนาะ โอเคที่เหลือก็รออย่างเดียวไดโนเสาร์น้องๆอยากจะให้พี่จับเจ้าตัวอะไรอีกคอมเมนต์มาบอกได้นะครับวันนี้พี่ก็จับเจ้าทีเล็กมาแล้วด้วยสีค่อนข้างจะสวยเลย ใกล้มาอย่างเนี้ย ชักนานไปแล้วโอเคก็ใกล้เต็มที่แล้วนะเกินครึ่งมาพอสมควรละใกล้เต็มละ มายัง มาแล้วนะครับทีเล็กสีแดงเลย โอเคเดี๋ยวเราก็ขี่เขา ไปเดินเล่นกันดีกว่า อ่า อ่ะไม่ต้องเอาเนื้อใส่เขาหรอกเดี๋ยวเราไปล่าเนื้อกัน โอเค ไปเดินเล่นกันมืดๆอย่างนี้แหละเนาะ มาเหมือนเห็นข้างหน้านี่เจ้าสเตโก ฟึบฟึบฟึบเรียบร้อยครับ เหมือนมีเจ้าอีกัวโนดอนอยู่นะ อยู่นี่ใช่ไหมเฮ้ยมันหนีตัวอะไรอ่ะ หนีที แรปเตอร์นะกัดเรียบร้อยโอ้โหกัดทีเดียวนอนเลย เฮ้ย เฮ้ยอัลฟาป่ะเนี่ยโอ้โหอัลฟาแรปเตอร์ เฮ้ยมันเห็นเราไหม ไม่เห็นนะ อ๋อมันไม่กัดกันนะครับโอ้อัลฟาแรปเตอร์ไขว้กันเลยดีกว่าอัลฟาใช่ไหม แต่มันเห็นเราแล้วเอ้ยมันจะขึ้นบ้านจะขึ้นบ้าน โอ้โห ถ้ามันขึ้นบ้านไปนี่พังอ่ะเพราะเราตั้ง passive ไปเพียบเลย มา raptor จัดการ กัดซะมาโอ้โหมีสองตัวตัวธรรมดาโอ้โหอัลฟาเห็นเราแล้วนะแล้วเมื่อกี้กัดโดนมาละมา ไขว้กับเจ้าอัลฟาแรปเตอร์เนี่ยแหละมาอึ๊บอึ๊บโอ้โห จะไหวไหมเนี่ย อัลฟาแรปเตอร์เลือดเยอะเหมือนกันนะ อือ กัดไป มามาโอ้โห เลือดยังเหลืออยู่อีกเพียบเลยมา ต้องกัดไม่ให้มันถึงตัวเอ้ย มันมาถึงตัวต้องกะจังหวะดีๆ แต่เราก็กดค้างไว้แหละกดกัดค้างไว้เลยนะ มา มันก็ โชคดีที่เราตอนกัดมันมันก็กระเด็นออกไปด้วย มาอึ๊บ กัดโอเค อย่าให้มันมาถึงตัวเรากัดอื้อหือมัน เร็วนะเนี่ยอึ๊บ โอเคแต่เลือดเรายังลดน้อยอยู่นะ คิดว่าชนะแน่นอน มันไม่หนีไปก็แล้วกัน พอเราถ้ามันหนีนี่เราโอเคครับเรียบร้อยโอ้โหเลเวลขึ้นเลยได้ของมาเพียบด้วย เดี๋ยวเราก็ อัพ นี่มีคำรามด้วยกดขึ้นนะคำราม โอเค แล้วก็เดี๋ยวอัพ โจมตีอย่างเดียวเลยให้กัดแรงๆโอ้โหขึ้นหลายเวลเลยอะ่ะ โอเค เรียบร้อย มาถึงก็ได้จัดการเจ้าอัลฟาแรปเตอร์เลยนะ T-Rex ของพี่แหมเพิ่งจับมาสดๆร้อนๆเลย โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปอยู่ที่บ้านเพื่อความปลอดภัยกันดีกว่า แต่จริงๆอยู่บนหลังเขาก็ปลอดภัยแหละนะครับ โอเค เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวเราไปทำคลิปหน้าปกของเขากันดีกว่า อ่ะ stamina หมดนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งอ่ะโอเคมา ฮึบฮึบ ฮึบ โอเคค่อยๆตวมเตรียมไป เรียบร้อยนะครับ ในที่สุดก็จับเจ้า T-Rex มาได้แล้วนะสีค่อนข้างจะสวยแล้วเลเวลค่อนข้างจะเยอะด้วยตอนนี้ก็เลเวลสี่สิบสามนะ โอเค โอ้โหได้เนื้อน่องมาเพียบเลยเดี๋ยวเอาไปปรุงสุกแล้วกันเนาะ อ๋อเดี๋ยวค่อยนี่ก่อนแล้วกันเดี๋ยวทำปกคลิปแล้วก่อน ทำปกคลิปก่อนดีกว่า โอเคก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับคลิปนี้ในการจับเจ้า T-Rex นะครับได้ T-Rex มาประดับในบ้านและเป็นสัตว์เลี้ยงอีกหนึ่งตัวในบ้านของพี่นะครับเลเวลค่อนข้างจะสูงด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะใครอยากให้จับตัวไหนคอมเมนต์มาบอกนะครับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ